เมื่อกี้มันอะไรอะอยู่ๆที่ล็อกก็ถูกปิดใช้งาน เกิดอะไรขึ้นนะ หรือว่าแกนพลังงานมัน แย่นะถึงเป็นแบบนี้ต่อไป พวกดวงวิญญาณที่อยู่ในแกนพลังงาน ได้ออกไปสู่โลกภายนอกแน่ เธอจะทำยังไงดีนะ ถือว่าลองเสี่ยงหน่อยแล้วกัน จะใช้พลังทั้งหมดเท่าที่มี ในการยับยั้งไม่ให้พวกวิญญาณอาฆาตที่อยู่ในแกนพลังงานนี้ออกไปสู่โลกภายนอก อย่างน้อยขอให้อยู่แค่ในภายในเกาะนี้ก็พอนะ งั้นจะคงจะยื้อเวลาไว้ก่อนแล้วกันนะ พลังของข้าไม่เหลือแล้ว